กรณีที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเสียชีวิต แล้วมีทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นที่ดิน เงินฝากในบัญชีธนาคาร รถยนต์ หรือทรัพย์สินอื่นๆ แล้วมีเหตุขัดข้องในการจัดการมรดก เช่น กรณีที่แม่เสียชีวิต และแม่มีบัญชีเงินฝากนะคะ อยู่ในธนาคาร ต่อมาลูกไปติดต่อธนาคาร เพื่อขอเบิกถอนเงินในบัญชีเงินฝากของแม่ ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากจะต้องมีคำสั่งศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกเสียก่อน จึงจะดำเนินการเบิกถอนเงินในบัญชีดังกล่าวได้ สำหรับการจัดการมรดกของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในเขตพื้นที่ สี่ จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูลนะคะ ได้มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ คือพระราชบัญญัติให้ใช้กฎหมายอิสลามในเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บัญญัติให้ใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดก แทน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัวและมรดกค่ะ ซึ่งกฎหมายฉบับดังกล่าวนะคะ กำหนดให้มีดาโตยุติธรรม ร่วมในการพิจารณาคดี และร่วมลงชื่อในคำพิพากษา ดาโตยุติธรรมก็คือดาโตยุติธรรม ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบ ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม และผู้พิพากษาหรือตุลาการตามกฎหมายอิสลามค่ะ ดาโตยุติธรรมนะคะ มีหน้าที่ในการวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายอิสลามในส่วนของครอบครัวและมรดก เมื่อผู้พิพากษานะคะได้พิจารณาข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นแล้ว เมื่อมีปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายอิสลามในส่วนของครอบครัวและมรดก ก็จะส่งให้ทางท่านดาโตยุติธรรมเป็นคนวินิจฉัยนะคะ เช่น วินิจฉัยว่าผู้ร้อง เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายตามหลักกฎหมายอิสลามหรือไม่ หรือวินิจฉัยว่าผู้ร้องเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายหรือไม่ ซึ่งคำวินิจฉัยของดาโตยุติธรรมในส่วนของข้อกฎหมายอิสลาม เรื่องครอบครัวและมรดกให้เป็นอันเด็ดขาดในคดีนั้น เมื่อศาลมีคำสั่งแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว ท่านสามารถนำคำสั่งของศาลไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแบ่งปันทรัพย์สินให้แก่ทายาทต่อไป หากท่านมีปัญหากฎหมายเกี่ยวกับการจัดการมรดกของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ในเขตพื้นที่ สี่ จังหวัดดังกล่าว ท่านสามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดยะลา หรือโทรศัพท์สอบถามที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ